เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเลิศฤทธิ์ เกตศิลป์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบ่มกล้วย ร่วมกิจกรรมโครงการสนับสนุนการกำจัดโรคไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองบ่มกล้วย ด้วยกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายดำเนินงานเพื่อจัดทำโครงการกำจัดโรคไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ในประเทศไทย ให้แล้วเสร็จภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยได้มีแผนเร่งรัดค้นหาผู้ติดเชื้อโรคไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี เพื่อเพิ่มการเข้าถึงการรักษาด้วยยาต้านไวรัสตับอักเสบ และได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการกำจัดโรคไวรัสตับอักเสบ ระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงมหาดไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประสานความร่วมมือด้านนโยบายและการปฏิบัติงานร่วมกัน โดยระดมทรัพยากรการดำเนินงานทั้งบุคลากรและงบประมาณท้องถิ่นที่มีอยู่ให้เกิดประสิทธิผลสูงสุดทั้งนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบ่มกล้วยได้มีวิธีการดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับประชาชนในเรื่องการป้องกันการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ทำการลงทะเบียนซักประวัติคัดกรองความเสี่ยงด้วยแบบฟอร์มการตรวจคัดกรองโรคติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี มีการนัดหมายเจาะเลือดส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการกรณีพบความเสี่ยงเพื่อให้ความรู้ในการป้องกันสำหรับผู้มีผลเลือดเป็นลบโดยหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อเช่นไม่ใช้ถุงยางอนามัยเมื่อมีเพศสัมพันธ์ใช้เข็มและอุปกรณ์ฉีดยาร่วมกับผู้อื่นโดยโรคไวรัสตับอักเสบ บี แนะนำการตรวจหาภูมิคุ้มกันโรคหากไม่มีภูมิคุ้มกันโรคแนะนำให้ฉีดวัคซีนป้องกันจำนวนสามเข็มสำหรับผู้มีผลเลือดบวกให้ความรู้การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการถ่ายทอดเชื้อสู่ผู้อื่นและส่งต่อเข้าสู่ระบบการรักษาต่อไปดังนั้นทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบ่มกล้วยจึงได้จัดทำโครงการสนับสนุนการกำจัดโรคไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี ของประชากรในตำบลหนองบ่มกล้วยเพื่อให้ประชาชนที่มีความเสี่ยงได้รับการตรวจคัดกรองเพื่อทราบสถานการณ์การติดเชื้อของตนเองและได้รับการบริการด้านการป้องกันและรักษาอย่างเหมาะสมวัตถุประสงค์เพื่อจัดบริการเสริมสร้างสุขภาพป้องกันโรคฟื้นฟูสมรรถภาพและรักษาพยาบาลระดับปฐมภูมิเชิงรุกรวมถึงการจัดกระบวนการหรือกิจกรรมเพื่อสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเพื่อตรวจคัดกรองการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี กลุ่มประชากรที่มีความเสี่ยงในพื้นที่ตำบลหนองบ่มกล้วยเพื่อให้ความรู้การป้องกันการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี เข้าสู่บริการดูแลรักษาได้อย่างเหมาะสมเพื่อส่งต่อให้ผู้ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี เข้าสู่บริการดูแลได้อย่างเหมาะสม